คือมันทำให้เราพลังงานเราหมด
ไหนอ่ะ นั่นมาแล้ว รุ้งกินน้ำมาแล้วนั่นน่ะ โอ้โห เกิดแสงหักเห
กับแสงไง
เออ
สองสามเหรอ
เกิดแสงหักเหค่ะ
โอ้ย กลางกลางกลางก็ติดต้นเลย
มาอีก มาอีก เออ ตรงเนี้ยมันมีรุ้งกินน้ำพอดีเลย
เขาโทรมาหรือยังคะคุณไก่ เขาจะมาไหม เขาบอกเขาจะมา
โอ้ ก้อนเมฆดูสวยจัง
บอกเขาแล้วใช่ไหม จะมากี่โมงไม่รู้
บอกแล้ว 8 โมงครึ่ง พี่นวล อันนี้ถูกไหม
การกองการศึกษา การบริหารเศรษฐกิจ
ใครกระโดดลงเล่นน้ำอีกละ ใช่ไหมคะ ฮะ
โอ้ย
เกรียงไกรใช่ไหม
กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม
เฮ้ย
เอ้ย เอาแล้ว
เป็นอะไร
โอ้
ใส่รุ้งแล้วยายนวล สายรุ้งมาแล้ว
แก้ว แล้วก็ดีนะ ถ้วยที่เราจะมาใส่
อ่า